เธอยกอยู่ในฟอ อยากเป็นกันเนอร์ แต่เป็นได้แค่กันตึม
โชะพึมพึม
บายท็อปเวิร์กพอยต์รังสิตซอย2รู้กันอยู่
โอ้ยแท็กมาเยอะเกิน
ที่ฟันไม่แปลงนะนี่ที่ฟันไม่แปลงนะเนี้ยรอบเนี้ยที่ฟันไม่แปลงด้วย
เย็นเย็น ขอดังอีกพี่ขอดังอีกขอดังอีกขอแรงๆขอดังๆขอดังๆขอดังๆขอเจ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 อแม่งดูหน้าขับกูได้ดูหน้าขับกูได้ดูหน้าขับกูได้น้องทำไร กูแดกกูแดกกูแดก
แม่แม่ต้องตามทำไมเนี่ยเดี๋ยวหนูกล้าไปกับเพื่อนเองนะ ไม่เกินหนึ่งเราไม่ไงหนูกล้า
บางหนูไม่เอา
ชีมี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 2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้8อ้อแต่ถ้าน้องอยากกับพี่จะเอาให้แหลกอ้อ
แล้วมาดูไม่แปลกเจอที่แยกวันแขก พี่จะเอาให้แหลก
แต่เขาส่งรูปมาแล้วไม่ชอบรูปไปแล้ว ทีนี้ไปกัน มีจะต้องไปซ่อมรถให้เขาอ่ะ
พี่เปิดเพลงอะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยผมดิโอ้ยผมจิตละพี่ปล่อยผมพี่ยักษ์พอแล้วพี่เฮ้ยเพลงเสียงดังพี่
ขอจุ๊บแก้มหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วพี่เป็นไรเนี่ย
แก้มหน่อยได้ไหมครับบางบอล
พี่อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะพี่เป็นไรเนี่ย พี่อ่ะขอจุ๊บแก้มเนี่ย <laughs> พี่จะตายเนี่ยพี่จมน้ำตายเนี่ยพี่ลงรถดิเปิดเพลงเยี่ยเนี่ยพี่ปล่อยผมพี่ หมดเคสแกงละพี่สวยกันแล้วแหละไอ้เหี้ยไอ้ พี่แจ๊คก็เป็นเกย์แก่ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ว่ะไอ้สัสกูรับไม่ได้ ขนกูลุกเลยเหี้ยขนกูลุกเลยเนี่ยเหี้ยขนกูลุกเลยเหี้ยผมไปส่งโรงพยาบาลเลยพี่ผมส่งโรงพยาบาลเลยพี่ยังพาพี่ไปผับดิผมพาพี่เที่ยวผับเลยพี่ปล่อยผมดิพี่อ้าวพี่เข้าใจไหมเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ย พี่แจ๊คพี่ได้ ทำแบบนี้ใช่ไหมพี่ทำแบบนี้
ขอมูมูแก้มหน่อยได้ไหมครับ
พี่บ้าอะไรเนี่ยพี่กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะเนี่ย เฮ้ยน้องช่วยพี่ด้วยน้องช่วยพี่หน่อยโอ้ยเฮียไม่มีใครเห็นค่ากูเลยเฮียเดี๋ยวกูจะตามไปเปิดมึงไอ้ตาด มึงปล่อยกูใช่ไหมได้พี่ผมจะตามไปเปิดมานะไอเวนเนี่ยปล่อยผมไหมพี่จะปล่อยผมนี่โอ้พี่ดาวก็ถึงตายเลยเหรอพี่ปล่อยดิ ทำไมพี่กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะพี่กลายเป็นพวกแบบอย่างนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
ตั้งแต่บอลหายไปอ่ะพี่ก็แบบคิดถึงไง
แล้วผมขออนุญาตเปิดรูปจริงพี่เลยนะรูปแบบรูปที่พี่แบบเปิดหน้าผมมีนะ
ที่กูจุ๊บมือนะเพื่อนนี่กูจุ๊บ
ไม่ใช่
ที่กูจุ๊บแก้มมือนะ
ที่พี่สักลายพี่สักลายที่
ถ้ามึงจะตีกูอะได้เลย ตอนนี้ได้เลยเอาไหมไอ้บอกแม่งดิ
เซนิเซนิ ตัว ตัวก่อน
โอ้โหเจอเสียงอย่างนี้แล้วอยากเป็นไข้อีกอะครับอยากโดนคนป้อนยา
มึงหยุดดิ
พอดีว่าผมทรงติ่มอะครับ ผมทรงติ่มอะ
ได้
แม่คุณเป็นทรงแม่ให้ผมได้ปะ
ได้ ได้
ได้ครับ
โอ้เสียใจจัง หมดเลย เดินออดอ้อนบ้างนะคนเราแบบว่า
มึงหยุดพูดสิ
อยู่กันนี้
เฮ้ย
เดินออดอ้อน
เฮ้ย
ดีกว่า
เฮ้ย
โดนด่าเดี๋ยวไม่ใช่หรอก
ขอบคุณครับ
ครับคุณเลขอะไรนะ แจ็ค
ผมเหรอผมเหรอผมเหรอ
1165ครับ1165
หรือว่าผม
ขอบคุณครับ
ตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ ได้ แขน
หิวแล้วเนี่ย ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
เฮ้ยเรียกอะไร กูไม่ให้เพราะเป็นเลขโซเชียลกูไม่ให้ละ
ไม่โซเชียลเหี้ยอะไร
กูเป็นเลขโซเชียลกูไม่ให้ละ
ก็กูอยู่ สมัยนั้นกูอยู่กับพี่แอล แต่ปิดให้สอง
มาเธอไม่อยู่กับพี่ตีเหรอ พี่ตีกับพี่แอลพี่ตีกับพี่ตีกับพี่แอล L O V
LOVE กูว่า
มาที่ใส่พวกกูเหรอไอสัตว์ฮะ มึงหลอนเลยไอ้เหี้ยพวกกูไม่ร้อนหรอกนะไอสัตว์พวกกูบาปเกินก่อนจะลงนรกแล้วกูต้องลงพวกอเวจีอ่ะปอยเปรตอะไรเงี้ย
หิวอ่ะ นั่นหนู พี่หนวด
เฮ้ยวันเกิดแล้วนี่ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่ลุงสวัสดีครับพี่ลุง
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
แจ็คแจ็คเลยนะแจ็คแจ็ค เขินเขินเขิน
ไป
เฮิบฮึมเป็ดนี้คือชื่อโอซีหรอครับ
เป็ดไม่ใช่ชื่อโอซีครับ แต่ชอบเป็ดคนก็เลยเรียกเป็ด แล้วเสียงก็เหมือนเป็ด คนก็เลยเรียกเป็ด ไปไหนก็บอกว่าชอบเป็ด คนก็เลยเรียกเป็ดเต็มไปหมดเลย OC ชื่ออมยิ้มครับ แล้วชอบแจ็คไหมครับ ชอบครับ
ไม่คุยครับ
เห็นไหม
พี่พอแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วอันนี้คิดไปไกลแล้วเห็นไหมเขาอีโก้สูงผมบอกแล้วดูไม่ได้หรอก
แจ็คใจเย็นนะเว้ยน้อง พอแล้วอีโก้คุยอะไรสัตว์
นะ
มีคุยอะไรบ้างมึงอ่ะเย็ดแม่ป่ะสัตว์เอาป่ะ
อ้าว
ฮะ
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
2,800
อีนะนี่บอกโอ้เก็บไปเลยนะเก็บไปกินคนเดียวเลย อิ่มท้องคนเดียวเลยไม่เป็นไรหรอก
ก็นี่อิ่มอยู่แล้วทำไม
เห็นอิ่มท้องแล้วกูอิ่มใจแทนก็ได้
อิ่มแล้วทำไม
ใช่
อิ่มอยู่แล้ว
ไม่ชอบ
ไม่เอาขออาหารหน่อยได้ไหม
เป็นไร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 นี่เป็นไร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  ได้
น้ำเสียงอ่อนน้ำเสียงอ่อน
ได้
คน
ได้มึงจะเอาไงกูใช่ไหม
อะไร อะไร
ได้
อะไร
เฮียดิ
ทำไมกูดู TikTok กูทำไมอ่ะ
ได้
ตรง
ได
เจ๊แพ้หมาเด็กทำไม
้
ตัวแม่
กูไม่ฟังเลย
แพ้ตรงติดทำไมอ่ะกูดูมา
เฮียดิ
แล้วเขาก็นี่กัน จะมาอะไรมาดงมาได้อ่ะ
กูปากดิ
เฮียมึงเป็นอะไรวะ
กูปากดิ
มึง
เฮียเฮ้ยกูไม่เล่นกูรุ่นใหญ่แล้วเว้ยอย่าเล่นอย่างงี้กูรุ่นใหญ่น้อง
เนี่ย มึงต้องติดหวะมึงต้องติดแพ้แม่เหรอ
อย่าน้องเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา
มา
กูปากไอ้สัส
เรียกทำไมอ่ะ
เฮียนี่
อยากจะฝืน
แทงจริงนะเอาดิ
อะไรนะ เอาแน่แรงหนูทำไม แทงหนูทำไม
800,000
แม่ง โดนนักเลงโซเชียลเล่นอีกแล้วเนี่ยโอ้เซ็งว่ะ แล้วแต่ แม่งนักเลงโซเชียลเล่นผมอีกแล้ว
อยากจะบอกว่า หนูจีบเขาอะ หนูไม่ได้คิดว่าจะสมหวังนะคือถ้าไม่สมหวังก็ไม่เป็นไรแต่ว่า แค่ อยากให้เขารู้สึก คือหนูอะคือเป้าหมายของหนูอะคือแบบหนูอยากให้เขารู้สึกว่าชอบตัวเองตอนอยู่กับหนูอะเก็ตปะถึง คือแบบไม่ต้องเราไม่ต้องสมหวังไม่ต้องเป็นอะไรกันก็ได้แต่แค่แบบ อยากให้เขารู้สึกว่าเออเขาชอบตัวเองตอนอยู่กับหนูอะไรเงี้ย มันรู้สึกดีอะ ถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆอะนะก็อยากให้เป็น แต่เวลาหนูอยู่กับเขา มันน่ารักท่าน คือไม่ต้องเป็นอะไรกันก็ได้แต่ว่าขอแค่
มังกรพ่นไฟ
อยากให้เขาชอบตัวเองตอนอยู่กับหนู
อมยิ้มยันในไอซีเลยหรอครับ เห็นคุยกับตาแจ๊คอมยิ้มตลอด
ทำดีๆ ไม่ครับอมยิ้มเพราะว่าเขิน ไม่กลัวร่างทองหรอครับ คือเรา คือเจไม่ได้แบบ ก็ ไม่ได้ตามเขาขนาดนั้น แต่ว่าเขาอยากมาอยู่กับเราเมื่อไหร่ เขาก็อาจจะบอกเองอะไรเงี้ย เออ มันคือความรู้สึกที่แบบเขาอยากอยู่กับเรา ไม่ใช่ความรู้สึกที่ว่าเราแบบ ไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย แบบถ้าเขาทักมา หนูก็พร้อมไปหา แต่ถ้าเขาไม่ได้ทักมาหนูก็ไม่ได้ทักไปแบบว่าเอออยากอยู่ด้วยอะไรเงี้ย กินข้าวยังเลยครับ กินอะไรดีอะทุกคนช่วยคิดหน่อยดีหนูไม่รู้จะกินอะไรแล้วอะ
แล้วก็ห้ามงอแงด้วยโอเคไหม
แล้วขออ้อนได้ไหมแบบงอแงอ้อนอะ
ไม่ให้อ้อนเพราะว่า
ทำไมมีความรู้สึกดีไหม
เพิ่ง2 วัน
มีความรู้สึกดีครับ
ไม่ให้อ้อนหรอก เหลืออีก5 นาทีครับ เอ้า
มีความสุขมาก ขออ้อนนิดเดียว อ้อนนิดเดียว
หึ
ขออ้อนนิดเดียวอยู่ถึงตอนไหน อยู่ถึงดึกครับประมาณแบบเที่ยงคืนละมั้ง เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นกันแล้วก็ เอ่มวันนี้มีลี่ตอน 3 ทุ่มครึ่งครับใครจะดูก็ไปดูในค่ายแดงนะเพราะว่า
ไม่ได้ต้อง รู้จักกันแป๊บหนึ่งก่อน
หนูตอนเล่นลี่หนูไม่ได้โฟนในค่ายดำนะ
โอเคไหม
เพราะว่าคอมหนูมัน ไม่ไหว
เจ้าเทียนอ่ะเจ้าเทียนอ่ะ
ฮัลโหลครับส่งรับหน่อยครับ
ไม่ได้ชอบนักเลงโซเชียล
ได้ส่งหน่อยได้ไหมครับ
คิดถึงมาก
ขึ้นมา
เออไปส่งหน่อยได้ไหม
พาไปส่งพาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
เว้ยเสียงเงี้ยโคตรแพ้โคตรแพ้เลยว่ะไอ้เหี้ยเสียงแบบเนี้ย
โอเคครับ
โอ้โหเจอเสียงอย่างนี้แล้วอยากเป็นไข้อีกอะครับอยากโดนคนป้อนยา
ๆใครเป็นแลบออกไปด้วยหน่อยดิ
ไป
พอดีว่าผมทรงติ่มอะครับ ผมทรงติ่มอะผมแพ้ทรงแม่คุณเป็นทรงแม่ให้ผมได้ปะ
แต่สองทุ่มครึ่งใช่ป่ะหรือว่าสองทุ่มเป๊ะ
ไม่ได้ครับ
โอ้เสียใจจัง อดเลย เดินออดอ้อนบ้างนะคนเราแบบว่าถ้าเราแบบว่าถ้าเราอยู่กันใน เนี่ยแล้วไม่เดินออดอ้อนมันไม่มีชีวิตรีวาเล่นนะแบบโดนด่าอย่างมันไม่ใช่แล้วนะ
ขอบคุณครับ
ครับคุณเลขอะไรนะ คุณแจ็ค
ผมเหรอผมเหรอผมเหรอ
1165ครับ1165
นึกว่าผม
มังกรพ่นไฟ
แวะมาส่งกำลังใจครับ
ขอบคุณครับย่าย่าดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ไอทียา
ขอบคุณครับ
ครับ คุณดูรำคาญเสียงเคี้ยวหนูปะ หนูหิวอ่ะหนูไม่รู้จะกินอะไรหนูกินขนม ออกขาด้วยแต่ว่าเจ cardio ทุกครั้งที่กินอ่ะ คนต้องคิดนะว่าเวลาออกกำลังกายอ่ะ กินให้มันมีความสุขแต่ ถ้าเกิดว่าไม่อยากอ้วนก็แค่ออกกำลังกายหมายถึงว่าเรากินเยอะขนาดไหนอ่ะ เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรชดใช้อ่ะเจใช้คำว่าชดใช้อ่ะ กับตัวเองนะ กินไปเหอะกินกินไปเลยแต่แค่แบบ ของพวกของทอดของมันเนี่ยลดบ้างแต่อยากกินก็กินไปเลยแล้วก็แค่ชดใช้ด้วยการออกกำลังกาย เจอ้วนนะเจออกขาแต่ว่า เอวเจมัน ไม่อ้วน
ได้ข่าวว่าแจ็คกี้จะกลับมาเนี่ย
ใช่ใช่ส่งไอ้นี่มาอยู่ส่งข้อความให้ตั้มอยู่ ตั้มมันส่งมาบอกผมเมื่อวานว่าถ้ามีอะไรให้ บอกได้เลยเดี๋ยวเข้ามาช่วยได้
ปิดมาก
ถึง เขาไปทำอะไรตรงนี้ครับ
คนขายเกาะมาแล้วจ้า พี่ชายค่ะ
เคยเห็นอย่างนี้
เอาไปเก็บจ้า คนขายเกาะมาแล้ว เอา
แทงทำไมเหรอครับ
น้องผมก็เลยแทงเฉยๆครับ
เรารู้จักกันไหมครับ เขามากับผมไง
ผมรู้จักน้องชายผมไหม
แล้วผมรู้จักคุณไหม
ก็ผมไม่รู้จักไง
แทงคนที่มาผมได้ไง
ปกติผมเจอผมก็แทงกันเล่นมันก็แทงผมผมก็แทงมันไง
ใครกำลังรับของให้พี่ชายข้าอยู่นะ
คนมารยาทต่ำเหรอ
รอบหน้าถ้ากูแทงมึงไม่ได้กูจะไม่เล่นกับมึงละ
เอ้า
โอชาพูดดีว่า อ๋อไม่มีอะไรครับพอดีผมแทงเล่น
โตครับ COD ไม่ต้องตกใจครับพอดีอยากแทงเล่นๆเฉย
วันนี้นอนตอนไหนครับนอนตอนง่วง ไม่มีอะไรทำ
แต่ว่าถ้า3 คนผมเกรงว่ามันจะลำบากครับ
เออไม่มึงมีถ้ามีข้อยกเว้นก็คือไม่เป็นไรเราตั้มขอบใจมากแค่นั้นเองเรื่องแค่นี้กูไม่เป็นไรกูแค่หวังดีกับแก๊งมึงกูไม่แคร์มึงแค่นั้นเองแต่ถ้ามึงพูดอย่างนี้กูก็จะไม่แคร์มึงแล้ว ความรู้สึกมึงก็เรื่องของมึงแก๊งมึงโอเคปะข้อแม้ใส่กูแสดงว่ามึงก็ไม่ได้เต็มใจที่จะให้กูเข้าไปเล่นกับมึงแค่นั้นเองกูไม่ชอบคนมีข้อแม้อยู่แล้วมึงเห็นเปล่าแก๊งมึงโดนแบนไปกี่คนอยู่แก๊งกูกี่คน กูปฏิเสธสักคนเปล่า ตอนที่พวกมึงโดนแบนมีใครยื่นมือมาช่วยพวกโดนใบแดงบ้างกูถามหน่อยดิ มีใครมาช่วยมึงปะ
ก็
มีใครเหลียวหน้ามาเอามึงได้นะทุกคนไม่อยู่กูถ้าลำบากอ่ะมึงมาตีเตะหน้ากูได้เลยกูให้เตะคนละ2 ทีเลยถ้าคนไหนลำบากอ่ะ มึงไปถามได้เลย
ก็ถือว่าให้แบบ เปิดโลกคนดูทาง KOD ครับ ยังไม่รู้จักแจ็คกันเดยังไม่รู้จักแจ็ค JK เดเนี่ย ของแท้เตรียมตัวดูเลยครับ เจอแจ็คกระพังหมดอ่ะ กูไม่รู้นะกูไม่เกี่ยวนะกูรู้อยู่แล้วนะ
ครับอันนี้ใช่พี่แจ็คกี้ไหมครับ
ได้ครับใช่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 
ผมเลข445พี่ M1 เลย
ไม่มีครับ
ค่าใช้ชีวิตอะครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เออจะมีใครได้ยินไหม อยากได้ กำลังใจ จากใครสักคนหนึ่ง อยากได้กำลังใจ อย่างนี้
เออเจอกัน น้อง
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ใช่บอกเจอกันพี่ชาย
นิ่งไปเลย
แล้วสรุปว่า 21 นี่รับคนชื่อเจมส์ไหมครับ แบบ
มึงชื่อเจมส์เหรอ
ใช่ครับ
ชื่อโกเจมครับพี่แจ็คตอนเนี้ย
ไม่มึงเคลียร์ก่อนเนี่ยมึงเคลียร์ก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมว่าพออะไรเคลียร์อะไรเสร็จก็ผมก็เข้า 21 แล้ว
สวยน้องสวย
พี่ไปก่อนโอ้ยวางไว้ตรงนั้น
อาจจะ เวลาเราจะน้อยไง แต่จริงก็หลายวันอยู่นะ ตอนนี้ผมยังไม่กล้าบอกเขาเลย ไม่บอกดีกว่า ไม่อยากให้ ไม่อยากให้งอแง ไม่อยากให้เศร้า
ไม่อยากงอแง มาโอได้ไหมล่ะ
ทำไมเราเจอกันช้าจังเลย
ไม่อยากให้งอแงก็มาโอ
เราเจอกันช้าไปปะหรือว่า แต่เราดูก่อนก็ได้ครับผมว่า ลองไม่บอกดูอาจจะไม่มีอะไรเสียหายหรอก
อะไร
ได้ดีเหอะไอ้หนุ่มเอ้ยมึงไม่นั่งเรียกร้องความสนใจอะไรวะมึงเรียกร้องความสนใจอะไรวะไอ้น้อง
กูถามมึงนี่ใครน้องมึงไอ้ควายน้องพ่อมึงอ่ะไอ้โง่
แม่มึงไงไอ้สัตว์
กล้าพูดหรือเปล่า ก็ไม่กล้า
ไม่ได้แพ้ครับยังไม่แพ้เลยนะนี่
แล้วได้ข่าวว่า
ไม่ได้
ก่อนเรื่อง
ครับ
ให้เรา
เอาตรงๆป้าเอาตรงๆป้าก่อนยังไม่แพ้อะกูขอโทษนะกูเข้าห้องน้ำแบตกูเหลืออยู่ประมาณ 10% อะกูนั่งดูไอ้แจ็คอะอยู่ในปุ่ม
ใช่ครับวันนี้มิลลี่ครับเราดูแท็กตัวเองมากเลยอะ โอ้แท็กตัวเองมีแต่อันนี้มั้ง